สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้นำเจ้า Sunny เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับ มายืนบ่อลูกลังครับ เพราะว่ามีงานลูกลังอยู่สิบกว่าเที่ยวครับ แล้วก็มีขานอกด้วยครับนะครับ วันนี้ก็มีพี่ใหญ่มาเอาด้วยเหมือนเดิมครับวันนี้ ลูกค้าประจำครับ ไม่ว่าจะเข้าลูก ไม่ว่าจะเข้าบ่อตอนไหน ทีมงานสอรุ่งเรืองก็มาเอาด้วยครับ แบ่งๆกันไปครับ มีสี่คันครับ แต่ว่ามาก่อนสองคัน เหลืออีกสองคันครับ เพราะว่าให้เขาทยอยกันมาครับ ถ้ามาทีเดียวก็ รถจะไม่มีที่จอดครับนี่ครับ รถดำรถหกล้อก็มา จอดรอแล้วครับ ก็ รถขานอกก็เยอะครับวันนี้ ครับ มองไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่า มันสูงครับ แล้วก็มีตะแกรง กันดินร่วงด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นครับ เล็กเลยครับเจ้าสนี่เรา บังสมิธเลยครับ นะครับ เที่ยวที่สองครับ นี่ครับ ให้รถใหญ่เอาก่อนครับ นะครับ เกียร์หลังให้เขาด้วยครับ มีแต่คันรอๆครับ มีแต่ Isuzu ครับ ทีมงานนี้ครับ Isuzu F X Z สามหกศูนย์ ครับ ครับ คันที่สองครับ คันนี้ เสียงอย่างนิ่มครับ นะครับ ไป นิ่มๆ เนิบๆครับ กว่าจะเต็มครับ เพราะว่ามันใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ครับลูกลังแดงๆช่ำๆเลยครับ ยืนบ่อวันเดียวครับ เพราะว่า ว่าจะไปตักกับเขา แต่ว่ารถเขาเสียครับ ก็เลยได้เอารถตัวเองออกมาครับนี่ครับ เล็กไปเลยครับ ลอกนาเหมือนเดิมครับ บ่อก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ครับ อุ้มเต็มเมื่อกี้ครับ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ พิกัดก็บ้านโนนหังครับ ไปเรื่อยๆครับ นะครับ ไต่ไปครับ เอื้อมไม่ถึงครับ อ๋อ แขนสั้นครับ นะครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ครับ รถดำก็มารอแล้วครับ รถเท่าแก่กับรถเสียเอกครับ นี่ครับ เขี่ยหลัง เขี่ยหลังนิดหน่อยครับ นี่ครับ เต็มแล้วครับ ไปแล้ว เหลืออีกสองคันครับ มาแล้วสองคัน เหลือสองคัน รถดำก็จอดรอครับ เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับทีนี้
มาอีกแล้วหนึ่งคันครับพี่ใหญ่ ทีมงานสอรุ่งเรืองครับ ครับเจ้าซันนี่เราเล็กไปเลยครับ เต็มหน้าจอเลยครับ จะมาสี่คันครับเพิ่งเห็นสามคันครับ นะครับพี่ใหญ่ครับ เจ้าซันนี่เล็กไปเลยครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ นะครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวเกลี่ยให้พี่เขาก่อนครับ เกลี่ยให้มัน อันนั่นครับ ข้างล่างมันร้อนครับ ถ่ายข้างบนครับ นี่ครับเต็มแล้วครับ พี่ใหญ่ ไปแล้ว ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ